เอาละครับ ก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะละกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนะ เพื่อพูดคุยกับผมเนาะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะกด ติดตาม <laughs> ไม่ใช่กดติด กดไลค์กดหัวใจเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับคนที่คอมเมนต์เนาะโอเคครับ วันนี้ก็เราจะมาทำอะไรกันวันนี้ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำการทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ End Center แล้วกัน อย่างของช่องหนึ่งเนาะเขาจะมี V Center ใช่ไหมแต่ เขาเรียก NPC ว่า Villager แล้วของผมก็ผมเรียกว่า NPC ผมก็จะเรียกว่า End Center แล้วกัน โอเคทุกคนผมก็จะใช้วัสดุประมาณนี้เลยก็คือ Smooth Stone แล้วก็ Andesite ที่ว่าเอามาแปรรูปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ผมได้มาแอบทำนะทุกคนซึ่ง ตรงนี้ที่ไม่เอามาทำในคลิปเพราะว่ามันใช้เวลาทำยาวนานมากๆเลยถึงแม้ว่า ผู้ชมจะเห็นมันเล็กๆแค่นี้นะ ก็คือมันก็ ประมาณนี้แหละทุกคน ได้ยินมันเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเสียงแมวอยู่หลังบ้าน ก็เป็นประมาณนี้ก็คือมันต้องทำให้ใหญ่นิดนึงนะเพราะว่า ผมไม่ได้ปรับ Random Tick Speed เนาะมันจะโตค่อนข้างช้าเลยถ้าผมปลูกน้อยๆก็คือมันไม่ทันกินนั่นเองนะทุกคน โอเคในวันนี้เราก็จะทำแค่ที่สำหรับให้ NPC อยู่นะก็คือเป็น End Center แต่จะไม่ได้ลาก NPC ในคลิปนี้เนาะเพราะว่าอันนั้นผมจะไปทำในเบื้องหลังเพราะว่า เวลาเราลาก NPC อ่ะเป็นสิ่งที่ปวดกระบาลมากๆเลยทุกคน โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลง ปึ๊บ อันนี้ผมก็จะไม่อาศัยหลักการอะไรมากมายทุกคน ก็จะทำตามความรู้สึกไปเลยถ้ามันสวยไม่สวยยังไงแล้วก็ ค่อยมาดัดแปลงเอาทีหลังเนาะ จะทำใหญ่ไหมอันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะ จะใช้เป็นบล็อกประมาณนี้แล้วกันผมก็จะไม่ทำใหญ่มากมายอะไรนักหนา หรอกมั้ง จึ๊บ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 โอเค ไม่รู้ว่าเสาเท่ากันหรือเปล่าไม่ได้นับด้วย โอเคทุกคนตรงนี้ผมก็จะต่อบล็อกมาเป็นประมาณนี้แล้วกัน จึ๊บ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 เป็น โครงสร้างบ้านง่ายๆอ่ะทุกคน เพราะว่า ทำไปผมก็ <laughs> อันนี้จะเป็นแบบที่อันนั้นเฉยๆนะ คือผมมีโครงการอยู่ในหัวอยู่แล้วว่า ผมจะเปลี่ยนข้างหลังตรงนี้ ตรงภูเขาตรงนี้เป็นที่สำหรับไว้ให้ NPC ที่ว่าผมเลือกแล้วอ่ะ ไปอยู่ข้างในนั้น <laughs> คือทำเป็นห้องเป็น ตรงนี้เป็นกระจกเป็น <laughs> คิดไปไกลมากทุกคนไม่รู้ว่าในซีรีส์นี้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่า ดังนั้นอย่าลืมกดไลค์ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำให้มันสำเร็จด้วยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ฝั่งสองฝั่งนี้มันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเคเท่ากันแล้ว มันจะดูเหลี่ยมๆไหม ช่างเหอะ มัน ยังไงสิ่งก่อสร้างผมมันก็เหลี่ยมอยู่แล้วนะ ไม่เคยมันจะไม่เหลี่ยมสักทีนะ สิ่งก่อสร้างผมเนี่ย สร้างยังไงก็เหลี่ยม เพราะมันเป็นโลกของเกมสี่เหลี่ยมนั่นเองนะทุกคน จึ๊บ จึ๊บ เฮาวางบล็อกผิดเฉยเลย ตรงนี้ผมจะใช้เป็น smooth stone นะทุกคน จึ๊บ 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 ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรยังไงเหมือนกัน วันนี้ก็คิดทั้งวันเลย เราจะสร้างไงดีนะ สุดท้ายก็ได้หน้าตามาเป็นประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่ได้ ไปตัดผมสักทีนะ เดี๋ยวว่างๆต้องไปหาเวลาตัดผมสักทีละ เดี๋ยวนะ ผมกำลังดูอยู่ทุกคนว่า มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง คือไม่อยากสร้างแบบ อลังการมากมายทุกคน ผมจะไม่ ได้มี NPC เยอะขนาดนั้นก็สัก 20-30 คน อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ พอแล้วแหละ เพราะว่า ผมอยากจะสร้างอะไรเยอะๆนะ แล้วก็ซีรีส์นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ อยากจะเล่นไปยาวๆยัน 1.19 เลยอะไรประมาณนั้นนะ คืออยากจะเล่น ยาวๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้ ผมจะคำนวณอะไรผิดพลาดไปนิดนึงนะเนี่ย ใช่แล้วนะ ตรงนี้เราคำนวณผิดพลาดไปทุกคน ไม่เป็นไร ผิดพลาดเราก็ให้แก้ไข แล้วก็ อย่ากลับไปทำให้มันพลาดอีกแค่นั้นเอง จึ๊บ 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 ปึ๊บ โอเค ก็เป็นโครงสร้างประมาณนี้ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ สร้างง่ายมากๆ <laughs> ก็ตรงนี้เป็นทางเดิน ลงปึ๊บไปตรงฟาร์มตรงนี้ โอเค อะไรมันจะง่ายได้ป่านนั้น เราก็มี smooth stone หลงเหลือเยอะอยู่นะ ผมจะเอามา ไม่เอามาทำเป็นพื้นแล้วกันเก็บไว้ ทำอย่างอื่น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็ตรงนี้เราก็จะอันนี้มาจักหน่อยแล้วกัน อันนั้นก็เป็น สิ่งที่ทำให้เราเรียกว่า Minecraft นะทุกคน ก็คือ มันเป็น logic ของเกมนะ บางครั้งมันเป็นโลกที่ว่าเป็น Open World ทุกคน Open World แบบเต็มรูปแบบก็คือ เราชอบตรงไหนเราก็เก็บไว้ เราไม่ชอบตรงไหนเราก็แค่ทุบมันออกไปแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ มันจะไม่เหมือนเกมบางเกมที่ว่าไม่ใช่เหมือนเกมบางเกม มันจะไม่เหมือนหลายๆเกมที่ว่าเป็น Open World แต่ว่า ไม่สามารถทำอะไรเหมือน Minecraft ได้ก็มีเยอะนะ ซึ่งผมว่า Minecraft เป็นเกมที่ ไม่รู้สิสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า Minecraft เป็นเกมที่ตอบโจทย์ผมจริงๆนะ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะยกบล็อกตรงนี้ขึ้นมาดีไหม แล้วก็ คือตรงนี้ผมจะไม่คุบลง แล้วก็ ผมจะยกขึ้นมาเลย เอาไงดี งั้นเราลองใช้ไม้เบิร์ดปูพื้นแล้วกันนะทุกคน คือเหตุผลที่ไม่อยากใช้ smooth stone ปูพื้นเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่พอนะ อันนี้ผมก็มีผู้ชมเนาะแนะนำมา พี่ใส่ shader เล่นหน่อยได้ไหม ก็เลย หา shader อยู่นานเลย หาคลิปตามคลิปคนนู้นทีตามคลิปคนนี้ที หาตามเว็บที แต่คิดไปคิดมาเอ้า เราก็มี shader ที่เราเคยแจกแล้วมันลื่นนี่หว่า ก็คือแสงเงา ที่ชื่อว่า LBT นะ LBT Shader พิมพ์หาใน YouTube เลย LBT Shader แล้วจะเจอคลิปผมเป็นคลิปแรกเลย <laughs> มั้งนะ ก็เป็นแสงเงาที่ผมใช้อยู่อันนี้ผมปรับแสง 100% นะ เพราะว่า ผมลองปรับแสง 50 ละ ผมมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนตอนกลางคืน ยิ่งเวลาเราเข้าถ้ำมานะ ถ้ำที่ว่าเป็น บ้านชั่วคราวของผมอะ ทำให้ผมมองอะไรแทบจะไม่รู้เรื่องเลยทุกคน โอเคพูดกันได้นิดๆหน่อยๆก็ วางบล็อกมาได้พอสมควรแล้วเนาะ อุ๊ยคันหู <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร เพลงเก่ามากเลยนะ ผู้ชม หลายคนน่าจะเกิดไม่ทัน แต่ก็ช่างกันเถอะ เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บมันก็เป็นเพลงเก่าๆเนาะ ก็เจ้าของช่องมันเก่าแล้วไงทุกคน จึ๊บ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  ไม้ birch ผมจะพอไหมเนี่ย เหลือแค่62เองอะ พอไม่พอ ก็ค่อยว่ากัน ถ้าไม่พอก็ไปตัดเพิ่มได้ มันคือไม้ มันหาแถวนี้ได้ ก็ในเบื้องหลังผมก็ต้องมาทำฟาร์ม sugar cane ให้มันเสร็จอีกนะทุกคน คือน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานเลย ไม่พอนะทุกคน ไม่พอไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ผมจะใช้เป็น smooth stone นะ ปึ๊บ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  แล้วก็ตรงขอบตรงนี้ผมก็จะปิดนะทุกคน คือที่เหลือผมจะใช้เป็นกระจกเนาะ แต่ตรงเนี้ยผมจะ ปิดในส่วนที่มันเป็นขอบตรงนี้ เพื่อที่ว่ามันจะได้ดูแบบ ดูไม่เห็นขอบข้างใน เราจะเห็นเสาต้นเนี้ยจากข้างนอกเท่านั้น มันจะเป็นการตกแต่งแบบภายในนั่นเองนะทุกคน คือ ตกแต่งภายในมันไม่ยากเลยทุกคน แต่ตกแต่งภายนอกนี่สิ <laughs> ผมไม่มีเซนส์ในการตกแต่งในเกมนี้เลยนะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จึ๊บ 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 โอเค ใกล้จะ ถึงความจริงละ แต่ เราก็ต้องไป ตัดต้น เบิร์ดเพิ่มนะเนี่ย หลังคาเราจะใช้เป็นอะไรดีนะ ใช้เป็น smooth stone อย่างนั้นหรอ มันจะพอไหมล่ะ smooth stone ไม่รู้เลย พอไม่พอก็ลองดูก่อนแล้วกัน แต่มันก็ สวยดีนะ ก็คือ อาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วว่าเราไม่ควรที่จะใช้วัสดุที่ มันเหมือนกัน ก็คือมันจะดูแบบ ดูยังไง แต่ปกติคนเรา เดินเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ ก็ ไม่มีใครแหงนมองบนหลังคาหรอกทุกคน
นั่นแหละฮะอย่างที่บอกเราต้องทดลองสร้างมั่วๆถ้ามันสวยมันก็สวยถ้าสร้างไม่สวยก็ทุบแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสวยนั่นแหละฮะ
ถึงมีก็น้อยนะที่จะแหงนมองดูบนหลังคา แล้วก็ดังนั้นมันคือโลกที่เราเล่นเนาะ เราจะสร้างด้วยบล็อกอะไรก็ได้ เราจะเอาบล็อกดินมาสร้างก็ได้นะ ก็จะมีแค่สิ่งเดียวนะที่มารบกวนก็คือ Enderman นั่นเองนะทุกคน ถ้าเราเอาบล็อกดินมาสร้างนะ มันชอบมาขโมยมาอะไรตลอดเลย เหมือนตรงนั้นเหมือนกัน ตรงที่ว่าอยู่ใต้ถ้ำที่เป็นบ้านชั่วคราวของผมอะ ตรงนั้นผมโดน Enderman อะขโมยดินบ่อยมาก จนบางครั้งก็รำคาญ Enderman นะทุกคน อันนี้ผมก็มีเวลา หามาได้นิดเดียวเนาะ smooth stone ก็คือ ผมยังไม่มีที่ขุด silk touch เลย ผมยังไม่ได้ enchant เลย ก็เลยต้อง เอา stone ไม่ใช่ stone เอา cobblestone มาเผา2รอบ ก็คือรอบแรกเอามาเผาเป็น stone ก่อน รอบ2ก็ให้มันเผาเป็นเขา ให้มันเผาเป็น smooth stone จะเป็น cobblestone อีกได้ไง ซึ่งก็ได้ smooth stone มา ซึ่งมันเป็นบล็อกที่ มีความสวยงามค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อันนี้ผมได้เปลี่ยนมาใช้ texture เก่านะทุกคน texture ที่ผม เคยใช้มาตลอดแหละ ที่เขาเรียกกันว่า Faithful ปลอมอะ แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ Faithful นะ แต่เวลาเราหาในเว็บหาในอะไรเงี้ยทุกคนเขาจะ ตั้งชื่อมันว่า Faithful นะ แต่ก็มี Faithful จริงๆที่อยู่ในเกม อยู่ใน market เลยอะ นั้นก็200กว่าบาท แต่ ผมลองเอามาเล่นละที่ว่าเป็นตัวที่ว่าเขาเอามาแจกๆฮะ คือตัวเนี้ยทุกคนเหตุผลที่ผมเอาตัวนี้มาเล่น เพราะว่า มันกินพื้นที่น้อยกว่านะทุกคน ก็คือ ผมลองไปเอาตัวนั้นอะที่เป็น Faithful 64 เลยอะ มาใช้ มันกินพื้นที่ไปประมาณเฉพาะ texture นะทุกคนกินพื้นที่ไปประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณเกือบ เยอะ แต่ก็จะประมาณ 60-70 หรือ 80 เนี่ย ประมาณ 80 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณ 80 ที่มันกินทรัพยากรไปนะทุกคน คือแค่ texture อย่างเดียว กินทรัพยากรไป 80 MB คือกินพื้นที่โลกเราไป 80 MB ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆ แต่ ไอ้ 64 ที่ผมเคยเล่นอะที่ว่าเป็นไอ้ texture ที่เหมือน Faithful อะ มันกินพื้นที่แค่ 5 MB ซึ่งมันเป็นอะไรที่ต่างกันมากทุกคน อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับมือถือไม่แรง แต่ Faithful ของแท้ ผมย้ำเลยนะว่าของแท้ที่ซื้อใน market อะ มันเหมาะกับมือถือที่แบบแรงๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าสมมติเรา มีอะไรอะ ผมไม่รู้จะอธิบายไง แต่รู้แค่ว่า มันจะกินทรัพยากรมือถือเราเยอะเหมือนกันนะ ดังนั้น สำหรับคนที่ใช้มือถือพวก แรม 2 อะไรเงี้ยผมก็แนะนำพวก texture พวกนี้มากกว่านะ ถึงแม้มันจะ ไม่ใช่ของแท้แต่ก็ ไม่รู้สิ แต่วันเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือ เรื่องที่มีคนคิดขึ้นมาเองนะ มีคนเขามาก็ทุกคนมีคนเขามาคอมเมนต์ช่องหนึ่งเนาะ เป็นช่องที่ ช่องหนึ่งช่องนั้นช่องหนึ่งแหละ ก็เขามาคอมเมนต์ว่าไอ้เจ้าเพจฟูอะ เพจฟู กับ ไอ้เฟซฟูแท้กับเฟซฟูเถื่อนอะ ไม่ใช่เฟซฟูเถื่อนอย่าเรียกว่าเฟซฟูเถื่อนนะ ก็คือ เฟซฟูแท้กับเฟซฟูปลอมอะพูดกันอย่างนี้ ก็คือเขาบอกว่าคนพัฒนาเป็นคนเดียวกัน ซึ่งผมก็เชื่อ 50-50 เพราะว่า ถ้าสมมุติว่า เขาไม่ใช่ผู้พัฒนาเดียวกันจริงๆอะ ทำไมคนที่ทำ texture เลียนแบบจนแทบจะเหมือนกันเกือบจะ 100% ขนาดเนี้ย ทำไมเขาถึงไม่ถูกฟ้องหรืออะไรเลย ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกัน เหมือนแบบว่า ส่วนหนึ่งเขาก็ขายในเกม อีกส่วนหนึ่งเขาก็อาศัยเป็นค่าโฆษณา ประมาณนั้นมั้ง แต่ผมก็ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ฟันธง 100% ว่า เขาจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันหรือเปล่า แต่ ถ้าเป็นผู้พัฒนาเดียวกันมันก็ดีนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ได้ไม้มาละ มาทำอะไรกันแบบง่ายๆแล้วกันนะทุกคนวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวในเบื้องหลังผมก็ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมแต่ ในเบื้องหน้าเราก็จะมาทำกันให้ผู้ชมดูประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า เวลาผม เฮ้ย โหยตรงนี้น่ากลัวเนี่ย โอเคก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เวลาผมอัดคลิปนานๆมันก็กินทรัพยากรมือถือเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาคลิปมันยาวๆมันก็ตัดยาก ต้องตัดคลิปให้เหลือ 20 กว่านาทีจาก คลิปเป็นชั่วโมงมันก็บางทีมันก็เหนื่อยนั่นเองนะทุกคน ตรงนี้ก็หวังว่าผู้ชมจะเข้าใจผมเนาะ โอเคก็ เรียบร้อยละ ตรงนี้ผมก็จะปล่อยมันไว้เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยแหละทุกคน เดี๋ยวผมมาตกแต่งในเบื้องหลังแล้วกัน ในคลิปนี้ก็ขอ เอา โครงสร้างตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนละกันพวก กระจกพวกอะไรเดี๋ยวตกแต่งภายในก็จะเป็นเอาเตียงแค่นั้นแหละทุกคนมาวาง ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วก็ตกแต่งทางเดินนิดๆหน่อยๆในคลิปนี้ก็น่าจะ happy ending กันได้ในคลิปนี้ จิบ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 แต่ แนะนำเนาะหมู่บ้าน NPC เรา ไม่ควร ใช้เป็นประตูนะทุกคน ถ้าใช้ประตูก็แนะนำให้เป็น fence gate เนาะเพราะว่า พวก NPC จะได้ไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกนั่นเองนะถ้าเป็นประตูยังไงมันก็ เดินออกไปข้างนอกได้หรือเอาอาจจะใช้เป็นประตูรั้ว นิดนึงแหละแล้วก็ใช้ fence gate ข้างนอกเอาแต่ตรงเนี้ยเหมือน มีความคิดเหมือนว่ากระจกมันจะไม่พอเลยนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บได้มา64กับ48จึ๊บ ก็กลัวมันไม่พอตรงนี้แหละทุกคน ก็หวังว่ามันจะพอแล้วกันนะปึ๊บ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  จึ๊บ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  จริงๆอ่ะผมยอมรับเลยนะทุกคนว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบตกแต่งเลยทุกคน เพราะว่าผมยิ่งตกแต่งมันก็ยิ่งเสียนั่นเองนะ ซึ่งผมเป็นคนตกแต่งอะไรไม่ค่อยสวยผมก็เลยไม่ค่อยชอบสร้างอะไรแล้วก็ตกแต่งอะไรเนาะ แต่เท่าที่ผมคิดไว้ละตรงเนี้ยภูเขาลูกเนี้ย ถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะผมจะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนให้มันสวยกว่านี้คือ ข้างหลังมองตรงเนี้ยมองไปมันจะเห็นเป็นห้องกระจก แล้วก็มี NPC อยู่ข้างในอะไรประมาณนั้น โอเคต่อไปเราต้องการประตู ใช้ประตูไม้โอ๊กแล้วกันแล้วก็ ใช้ รั้ว แฟนเกต โอเค จึ๊บจึ๊บ นี้แล้วกัน แล้วก็ข้างหน้านี้ผมจะ ปิดมานิดนึงแล้วกันเผื่อแบบ NPC ผมอยาก เดินออกมาเล่นนิดนึง ก็ให้เขา ได้เดินออกมาเล่นสักนิดนึงแล้วกัน <laughs> ยังมีความห่วง NPC อยู่นะผมเนี่ย จึ๊บ ตรงนี้ ก็ตรงนี้นิดเดียวก็พอแล้วมั้ง จึ๊บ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  ตรงนี้ก็ทุบมาทุบออกมาทุบออกมา ตรงนี้ก็ควรจะทุบออก แล้วก็ขยายตรงนี้ออกมา แล้วเสียงผมเป็นอะไร <laughs> ยิ่งเริ่มเล่นมากๆก็ยิ่งหลอนทุกคน ขอ painting สักหนึ่งอันแล้วกัน แล้วก็อันนี้ผมได้ไปลง texture เพิ่มนะ สำหรับ อ๋อ ไม่ใช่กระจก สำหรับภาพ painting เนาะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ความละเอียด 64 คูณ 64 นะ เดี๋ยวผมจะไปแก้ละ เดี๋ยวผมจะไปโหลดภาพ อะไรนะ 128 มาเลย จะได้ชัดๆ เห็นชัดๆเลย อันนี้ก็ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาพ มันมีภาพ NPC ไหม ผมไม่มั่นใจ ชึบ แต่ดันไม่มีภาพ creeper นะ ผมไม่รู้ ผมพยายามหาแล้ว ดันไม่มีภาพ creeper ที่เป็นภาพชัดแชร์เลย ก็น่าเศร้าเหมือนกันนะทุกคน พระเอกของเราหายไปแล้ว โอเค ข้างในก็ไม่น่าจะมืดเกินไป ตกแต่งเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย แล้วก็น่าจะ happy ending กันแล้วในคลิปนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาลาก NPC ในเบื้องหลังเนาะ แล้วก็อะไรนะ ลาก NPC ในเบื้องหลังมาตกแต่งเพิ่มเติมในเบื้องหลังก็คือ อาจจะใช้เป็นบล็อก smooth stone slab เนาะ มาวางแบบนี้ ก็คือวางครึ่งขั้นบน ไอ้ครึ่งขั้นล่าง แบบนี้ให้มันดูแบบ ให้บ้านมันดูทรงแบบไม่เหลี่ยมขึ้นมาสักนิดสักหน่อย เดี๋ยว ขอเอาทางออกหาย นี่ไงทางออกอยู่นี่ ก็คือเป็นประมาณอย่าง ไม่ใช่อย่างนี้นะ เป็นประมาณอย่าง ผิดอีกละ แบบนี้ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ถ้ามองจากข้างหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็คือมันจะไม่เหลี่ยมเกินไป แล้วก็ จึ๊บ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  ไม่ได้สิ ตรงนี้เนี่ย NPC กระโดดลงไป จึ๊บ ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ผมก็ควรจะเสริมรั้ว ตรงนี้จริงๆ ถ้าเราวางกระถางต้นไม้ก็จะสวยมากๆเลยนะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมที่คอมเมนต์ที่ใต้ด้านล่างคลิปนะทุกคน ผมจะรอตอบทุกคอมเมนต์เลย โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมรักษาตัวให้พ้นจากโควิด-19 กันด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคน เราจะผ่านไปด้วยกันเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆนะ <laughs> ไปละ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ